ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต
ทักขินังมโนกัมมัง ปทาขินาปทาขินานิกตวานล ตัดเทปทางกินเนภวัตุสาพมังขลังลาง พระเทวตาสัพพพุทธา นัสตาโสทีภวันตุเตภวัตุสัพพมัง พระเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโส ภวันตุเตภวัตุสัพ ลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
สามคนนะ เชิญเลยครับ ค่ะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เนี่ยสามคนเนี่ย แบ่งแบ่งกันหน่อยแล้วแบ่ง
แบ่งแบ่งแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งหน่อยครับครับ
พระบวชในวิธีแปดข้อแปดประการที่เราไม่ได้ลงเลยว่าแปดข้อมีอะไรบ้างมีแต่โอวาทสามข้อของพระแล้วก็ปัง มีอะไรบ้าง
วันนี้เสื้อสวยนะ
สวยครับ สาธุ
สาธุครับ
ไปอินเดียด้วยกัน
ไม่ได้ไปครับ
เจริญพรครับ
เออวันนี้มีแค่จีนมีคนก็
สาธุครับท่านเจ้าคุณเจริญพรครับ สาธุ สาธุ
นะป้าเจ้าคุณฟิวไปลำพูน
อ๋อเอาแค่ใส่บาตรเหรอคิดว่าหนูจะ
อ่ะอ่ะเดินไปเลยลูกเดินไม่ได้อยากใส่เดินไปเลยเดินไปใส่เลยลูก อ่ะไปรูปหนึ่งนะหลวงพี่เม้ง
หลวงพี่เม้งรูปหนึ่ง
รูปหนึ่งครับรูปหนึ่ง
โอ้โหน้ำเลย
ครับ ครับครับ
ต้องใช้ครับ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุ
เรียบร้อยแข็งแรง แข็งแรงเรียนเก่งๆด้วยนะเรา